เชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีสำนักสงฆ์บุญพาเจริญม่อนต้นต้อง ม่อนต้นต้องบ้านไร่ตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายวันที่2ถึง3พฤศจิกายน 2567 วันที่2ถึง3พฤศจิกายน 2567 ถวายวันที่3พฤศจิกายนเวลา 13.00 น.เพื่อสมทบทุนซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆที่เสียหายและต่อชีวิตหมาแมวที่ถูกทอดทิ้งฟรีพบกับดนตรีชั้นนำวงพญาแมงเวา
อย่าให้แมงเวามาแล้วพี่น้องเอาอา
สวนสนุกมวยชั้นนำ ฟุตบอลเปตองตะกร้อวอลเลย์บอลชมภาพยนตร์ฟรีล้วงไหพาโชคและประกวดเต้นชิงถ้วยพร้อมเงินรางวัลร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่ธนาคารกรุงไทย 546-0-29321-9 ย้ำ 546-0-29321-9 พระอาจารย์เมธวัฒน์พุทธิโกโทร 093-152-1652 092-483-5340 ย้ำ 093-152-1652 092-483-5340